สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับอุ๊กนะคะกับคลิป loungewear and sleepwear outfit at home นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำชุดอยู่บ้านหรือว่าชุดนอนของเราเนี่ยดัดแปลง mix and match นะคะให้ดูแล้วเรียกได้ว่าขอฝืนบรรยากาศนิดนึงละกันเนาะแล้วว่าบรรยากาศช่วงนี้ค่อนข้างหดหู่แล้วก็ดาวนะคะด้วยเรื่องหลายๆอย่างมีความเครียดทุกคนเลยนะคะแต่อุ๊กเนี่ยก็ไม่อยากให้เรานะคะมีสภาพที่อยู่บ้านจริงๆนะคะเป็นสภาพแบบเฉ่มจริงๆนะเราก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวทำผมอย่างอุ๊กเนี่ยวันนี้นะคะก็ลุกขึ้นมานะคะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวเพื่อที่จะมาเจอกับทุกๆคนเลยนะคะวันนี้loungewear นะคะก็คือเหมือนเป็นชุดที่อย่างสมมติถ้าเรา search นะคะใน Pinterest เนี่ยก็จะเป็นชุดแบบเหมือนอยู่บ้านสบายๆนะคะเป็นแบบกางเกงวอร์ม sport bra ผ้ายืดผ้านิดยืดบางๆคือเป็นคาร์ดิแกนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราใส่แล้วแบบรู้สึกว่าสบาย active ทำกิจกรรมในบ้านได้แบบไม่ต้องมาห่วงสวยหรือเขม่วพุงทั้งวันอะไรเงี้ย sleepwear ซึ่งช่วงเนี้ยอุกบ้ามากๆนะคะก็คือเป็น vintage sleepwear นะคะก็คือเหมือนเป็นชุดแบบทรงแบบเหมือนเป็นสายเดี่ยวคอวีผ้าซาตินอะไรอย่างเงี้ยแท็กร้านนะคะที่อุกซื้อนะคะลงไประหว่างที่อุกพูดถึงด้วยเนาะเราไปดูชุดแรกกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้อุกเอาอะไรมาฝากทุกคนบ้างนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นเสื้อสลิปนะคะเป็น slip top จะเป็นทรงเหมือนคอเหมือนเป็นท้องเรือคอมันจะเป็นตัวยูกว้างๆฐานกว้างๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นท้องเรือแล้วก็มีเชือกผูกนะคะด้านใต้มีปักนะคะด้านหน้าจะเป็นเหมือนเป็นลายดอกเล็กๆสีขาวกับสีม่วงๆอะไรเงี้ยซึ่งตัวผ้าจะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะอุกเอามา match กับเป็นเลกกิ้งขาสั้นนะคะแล้วก็เป็นคาร์ดิแกนสบายๆผ้าบางๆเลยนะคะสีขาวเพราะว่าอุกแค่เอามาใส่แบบอยู่ในบ้านบางทีเปิดแอร์แล้วมันหนาวเท่านั้นเองซึ่งตัวเนี้ยคืออุกได้มานะคะตอนที่อุกสั่งตัวอื่นๆแล้วตัวเนี้ยมันแพ็คแยกมาเขาเขียนเอาไว้ว่าแถมให้ขอบคุณมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าพี่ดูอยู่ ก็เรียกได้ว่าตัวเนี้ยอุกเอามาใส่วันเกิดคุณพ่อนะคะเพราะว่าเขาชอบแบบลายดอกเล็กๆแล้วก็ชอบสีม่วงเปลือกมังคุดมากเลยอุกก็เลยคิดว่าเยี่ยมเลยเลยเอามาใส่วันเกิดพ่อเรียกใส่สบายมากเลยนะตอนแรกอุกคิดว่ามันจะเล็กไปแต่ว่ามันโอเคอุกก็เลยเอามา mix กับ match พวกเลกกิ้งขาสั้นอย่างเงี้ยคือบางทีอุกนั่งอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบอารมณ์ไหนไม่รู้อะลุกขึ้นไปปั่นจักรยานลุกขึ้นไปแบบกระโดดแบบเตะเข่าสูงอะไรเงี้ยอยู่ดีก็อยากออกกำลังกายขึ้นมาอุกก็เลยชอบใส่อะไรที่มันแบบเคลื่อนไหวตัวได้สะดวก ก็จะใส่กางเกงมากกว่าชุดกระโปรงนั่นเองนะคือตัวเนี้ยนะคะอูว่ากิมมิคมันคือลูกไม้ที่แต่งช่วงอกนะคะ มันสวยมาก มันไขว้กันแบบที่อุ๊กแบบไม่เคยเห็นอะในห้างหรือว่าเสื้อปัจจุบันเนี้ยคือไม่ค่อยเห็นอะแล้วก็ลูกไม้เนี่ยเนื้อดีมากๆ แล้วก็ผ้าเนี่ยก็เนื้อดีมากๆนะคะ ตัวสายเนี่ยเล็กชอบมากๆเลย พวกผ้าอย่างเงี้ยมันใส่แบบแล้วแบบสบายมากๆอยู่แล้วนะคะอุ๊กเอามา match กับกางเกงวอร์มนะคะ สีขาวดำตัวนี้เป็นของ H&M นะคะ ซึ่งอุ๊กมีอยู่แล้วนะคะ คือมันเป็นกางเกงทรงกางเกงวอร์มที่เป็นทรงกระบอก แล้วก็ขาตัดตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยผ้ามันบางมาก คือมันนิ่มแล้วก็บางมาก เหมาะกับการใส่อยู่บ้านมากๆเลยนะคะ อุ๊กก็เลยเอามา match กับตัวนี้เป็นชุดที่ใส่แล้วสบายมาก ตัวลูกไม้อันเนี้ยค่ะ บางทีอุ๊กอาจจะแนะนำว่าตอนอุ๊กเอาได้มาอุ๊กเอามาซัก แล้วก็พยายามซักด้วยมือค่ะ เพราะว่าอุ๊กอยากจะถนอมคุณภาพ แล้วก็ลูกไม้ไม่ให้มันยู่ยี่มากนะคะ อุ๊กก็เลยซักเองด้วยมือไปเลย จริงๆไม่เคยซักผ้ามาก่อน ก็มาฝึก search ในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ลองฝึกซักๆดูนะคะ ก็ นะแนะนำทุกคนช่วงนี้ซื้ออะไรมาก็จะต้องทำความสะอาดนิดนึงนะ slip top ตัวนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาล แต่งลูกไม้สีครีม เป็นทรงแบบคอวีลงไปนะคะ มีผ่าด้านล่างนะคะ ช่วงสะโพก ซึ่งอุ๊กเนี่ยเป็นคนที่มีสะโพกใช่ไหมแล้วแบบเวลาเสื้อที่มันผ่าด้านล่างเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราใส่แล้วสบายขึ้นไม่ติดสะโพกนั่นเองนะคะ มันสายอะอู้มันแปลกดีนะ มันเป็นเหมือนยางยืดอะมันเป็นยืดทั้งอันเลย แล้วก็ปรับสายได้ค่ะ อุ๊กเอามาใส่กับกางเกงเป็น track pants นะคะ ตัวนี้นะคะ อุ๊กได้มาตอนที่ Zara ที่ไต้หวันเซลล์นะคะ เป็นของ Zara แต่ว่าเป็นผ้ากึ่งๆเหมือน cotton อย่างเงี้ยค่ะ แต่มีความหนาในระดับหนึ่งนะ มีแต่งแถบเงินๆออกวินเทจเหมือนลมควันนิดนึงอะค่ะ ด้านข้างอุ๊กก็เลยเอามา match ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือสวยมากแล้วก็ใส่สบายมากเหมือนกันนะ อุ๊กก็มี key ของอุ๊กนะ อย่างสมมติว่าชุดเนี้ยมันสามารถใส่ออกไปนอกบ้านได้เลยใช่ปะอย่างใครที่รู้สึกว่าซื้อพวกนี้มาแล้วบางทีมันค่อนกลัวโป๊จะ mix and match ยังไงดีนะคะ อุ๊กก็จะแนะนำว่าอย่างอุ๊กเนี่ยง่ายๆเลยนะ คือถ้าข้างบนแบบโป๊หรือ <laughs> โปร คือถ้าข้างบนเนี่ยเหมือนเราเปลือยผิวแล้วอะอุ๊กก็จะใส่ข้างล่างให้เป็นขายาวนะคะ ชุดแรกเนี้ยค่ะ อุ๊กใส่ขาสั้นแล้วใช่ปะอุ๊กก็ใส่เสื้อด้านบนเป็นสายเดี่ยวอีก อุ๊กก็เลยหาคาร์ดิแกนมาคลุมนะคะ ให้มันแบบว่าเป็นมีแขนปิดๆหน่อยอะไรเงี้ย เดรสตัวนี้นะคะเป็นสีขาวซึ่งแหวกหลังลงไปได้ลึกสะใจมากๆเลยนะคะ เป็นแบบเหมือนผ้าทอที่มีความซีทรูแล้วก็มีลายดอกไม้อยู่ในตัวเองนะคะ ผ้าสวยมากๆ แล้วก็มีชายระบายนะคะ ซึ่งจริงๆตอนแรกอุ๊กก็คิดอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดี แต่ว่าพอแบบมาลองใส่แล้วจริงๆ เรียกว่าเป็นหนึ่งในชุดที่ชอบที่สุดที่ซื้อพวก sleepwear vintage มาเลยนะ รู้สึกว่ามันใส่สบายมาก แล้วมันก็ช่วยพรางหุ่นได้ดีด้วยทั้งๆที่มันเป็นสีขาวนะคะ อาจจะด้วยทรงของมันที่บานออกทำให้ไม่ไปเน้นช่วงเอวเรา หรือว่าทำให้เราดูมีสะโพกแบบมีเอวที่คอดมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอูก็มาใส่ด้านในนะคะ เป็นเลกกิ้งเหมือนตัวแรกเลยนะคะ ซึ่งไอ้เลกกิ้งแบบเนี้ยอูว่ามันแบบใส่ได้ทุกวันเลยแล้วก็สบายมากนะคะ อย่างอันนี้เนี่ย ชิลๆใส่อยู่บ้านได้แบบสบายทั้งวันเลยทำกิจกรรมอะไรก็ได้เหมือนกันไม่ต้องกลัวโป๊เลยนะคะ เป็นชุดที่เข้าเซตกันนะคะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลตัวนี้เป็นวินเทจของ Victoria's Secret นะคะ ตัวสายเนี่ยจะเป็น2สายเบิ้ลคู่กัน แล้วก็เป็นอะไหล่สีทองนะคะ สวยมากแล้วก็ปรับสายได้ด้วยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยคือเป็นผ้าแบบเหมือน feeling เหมือนผ้าแพรอะแต่ว่าเป็นผ้าซิลที่แบบมีลายอยู่ในตัว แล้วก็มีแต่งลูกไม้สีเดียวกันกับผ้าอีกสวย แล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ มากับกางเกงขาสั้นนะคะ ซึ่งเป็นผ้าซิลเหมือนกันนะคะ ที่เข้าเซตกัน อุ๊กก็เลยชอบมากๆเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอุ๊กไม่ค่อยมีแบบ ชุดหรือเสื้อผ้าสีนี้เลยนะคะ ก็เรียกว่าแปลกใหม่ดี แล้วก็ทำให้เราแต่งตัวสีสดใสสดใสมากขึ้นนะคะ ไม่ได้แต่งแต่แบบสีทึมๆเป็นเสื้อ slip dress นะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้มีแต่งขอบลูกไม้ทางด้านบน แล้วก็ตรงกลางด้านหน้าพร้อมกับกระดุมเม็ดเล็กๆ อุ๊กชอบกระดุมผ้าแบบนี้มากนะคะ เป็นคนชอบมาก ยิ่งเรียงเม็ดถี่ๆเนี่ยยิ่งชอบเลยนะคะ ถี่ได้อีกยิ่งชอบมาก ตัวนี้นะคะก็คือเป็น Vintage Victoria's Secret เหมือนกัน แล้วก็เอามาใส่กับ legging สบายๆ หรือว่าอุ๊กลองเอามา match กับกางเกงขาสั้นของชุดก่อนหน้าก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ จะสีแป๊ดมาก เซตที่อุ๊กรู้สึกว่าใส่สบายมาก แล้วก็เสื้อตัวเนี้ยสีแดงอันเนี้ยคืออุ๊กเป็นคนชอบเสื้อทรงแบบนี้อยู่แล้ว ก็จะสังเกตว่าอุ๊กซื้อเสื้อทรงแบบนี้มาเยอะมาก ผ้าเนี่ยเย็น คือไม่ร้อนระบายอากาศได้ดี ก็เลยชอบเสื้อแล้วก็เสื้อทรงแบบนี้บวกกับผ้าแบบเนี้ยก็เลยซื้อมา มากมายมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเห็นแบบว่ากิจกรรมของอุ๊กนะคะ ในช่วงที่อยู่บ้านเนี่ยว่าทำอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ลองถามได้เลยนะคะ ช่วงนี้อุ๊กก็จัดบ้านแต่งห้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะคะ ซื้อของทุกวันจนตอนนี้พ่อสั่งว่าห้ามซื้อของ เพราะว่ามีของมาส่งทุกวันวันละหลายรอบเป็นชื่ออุ๊กชื่ออุ๊กชื่ออุ๊กตลอดเลยนะคะ ก็คือเหมือนโดนบ่นทั้งวันเลยตอนนี้ก็เลยต้องหยุดช้อปปิ้งไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูอุ๊กใหม่สวัสดีนะคะ แล้วอุ๊กก็ชื่ออุ๊กกี้นะสำหรับฝาก YouTube Channel ช่องนี้ด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ฝาก Instagram แล้วก็ Facebook ของอุ๊กด้วยนะคะ ยังไงอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็ follow กันนะ ช่วงนี้นะคะอุ๊กลง Instagram บ่อยมากๆ โดยเฉพาะบ่อยกว่าทุกอย่างก็คือ Story ใน Instagram นะคะ ยังไงก็ลืมไปติดตามกันนะคะ จะได้มาดูไลฟ์สไตล์สนุกๆกันนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยคืออุ๊กนะคะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเครียดหรือว่าหดหู่ไปตามบรรยากาศ แล้วก็สภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ลองลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองดูนะคะ ไม่ได้ต้องแต่งตัวให้มันเวอร์วังอะไรมากมายนะคะ แต่งให้มันสบายๆแต่ว่าไม่อยากให้เราไปอุดอู้แล้วก็แบบโทรมอะไรเงี้ยนะคะ อยู่ที่บ้าน ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วอุ๊กไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย